สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธี ทำให้ คีย์บอร์ดนะครับหรือแป้นพิมพ์นั่นเอง สามารถที่จะ ลงไม่ใช่ลง สามารถที่จะเล่นเกมในโทรศัพท์ Android ได้ทุกเกมนะครับ ก็ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราจะต้องมีเจ้าตัวแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ USB BT Joystick Center Free นะครับ สำหรับวิธีการดาวน์โหลดแล้วก็วิธีติดตั้งก็สามารถกลับไปดูในคลิปแรกได้นะครับ ในคลิป Ep1 นะครับ โอเค เมื่อเราดาวน์โหลดแล้วก็ทำการติดตั้งเสร็จแล้ว ก็เข้าแอป USB BT Joystick เลยนะครับ จากนั้นนะครับให้เราเปิด ตรงนี้นะครับ IAB นะครับ เลือกเป็น USB Joy นะครับ โอเค ทีนี้เราก็ มา search หา driver ตัวคีย์บอร์ดนะครับ ก็มากดตรงนี้นะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับมันก็จะขึ้น driver ขึ้นมา ถ้าใครค้นหาไม่เห็นนะครับ ให้ลองออกจากแอปแล้วก็เข้ามาใหม่ หรือไม่ก็กดค้นหาอย่างนี้นะครับ แล้วก็กด Space Bar ย้ำๆไว้นะครับ กด Space Bar ย้ำๆไว้ หรือว่าบางที มันก็แล้วแต่คีย์บอร์ดนะครับ แล้วแต่แป้นพิมพ์คีย์บอร์ด เพราะว่าผมเคยลองบางอันก็ไม่เข้านะครับ บางอันก็ไม่เข้าเลยจริงๆนะครับ ก็ต่อไปนะครับ ให้เราตั้งตรงนี้นะครับ ให้มันเป็น on นะครับ ให้เปิดไว้เป็นสีเหลืองแบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นโหมดสีเขียวแบบนี้นะครับ โอเคครับ ก็ อันนี้คือเข้าแล้วนะครับ ก็สำหรับใครที่ เมื่อ ค้นหา driver เห็นแล้วนะครับ คือเห็นแบบนี้แล้ว แต่ว่า ยังกดไม่ได้นะครับ คือ มันไม่ขึ้นแบบนี้นะครับ เดี๋ยว ผมจะมาสอนในคลิป Ep4 ต่อไปนะครับ EP ต่อไปในคลิปต่อไป แต่ว่าผมจะข้ามไปก่อนนะครับ ก็ ขั้นตอนต่อไป ให้เราตั้ง ตรงนี้นะครับ เนี่ยเริ่มมาตรงนี้นะครับ ให้ตั้งตรงtouch edit นี้นะครับ ตั้งเป็น F1 นะครับ เรากดแล้วก็ กด F1 ที่คีย์บอร์ดแบบนี้นะครับ โอเค ทีนี้ เราก็ ลองมา ตั้งเกม สักเกมนะครับ ผมจะตั้งเกมนี้นะครับ ก็มาตั้งค่ากันเลยนะครับ ก็ให้เรากด F1 นะครับ ที่เราตั้งไว้ก่อนด้านนี้นะครับ เป็น Touch Edit นะครับ ก็มากดตรงเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ ส่วนว่าผมจะตั้งเป็นลูกศรขึ้นลงซ้ายขวานะครับ ในการเดินครับ ผมก็จะกดนะครับ กดตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วผมก็จะเลื่อนมาที่ ตรงที่เรา ใช้กด เดินนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ตรงฟันนะครับ ผมก็จะกดเป็น F นะครับ ตั้งเป็น F แล้วผมก็จะเลื่อนมาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรา ส่วน ตายซะละแป๊บหนึ่งนะครับ ส่วน ตรง skill นะครับ ผมก็จะตั้งเป็น1 2 3แล้วกันนะครับ ก็จะเพิ่มแล้วก็ ตั้งเป็น1นะครับ แล้วก็เลื่อนมาที่ตรง skill นะครับ2นะครับ แล้วก็3ส่วนตรงนี้นะครับ ตรงสไลด์ผม ก็จะตั้งเป็น spacebar นะครับ แล้วก็ตรงเพิ่มเลือดนี้นะครับ ผมก็จะตั้งเป็น shift แล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมาเล่นกันนะครับ โอเค เราลองมาเล่นนะครับ อันนี้คือผมกดในคีย์บอร์ดนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ ผมจะลองใช้ skill นะครับ แล้วก็ โอเคครับ ก็ลองไปตั้งกันดูนะครับ ถ้าเป็นเกมแนวแข่งรถนะครับ ถ้าเราจะตั้งเป็น Touch Edit นะครับ ให้เรามาตั้ง โหมดนะครับ ให้มันเป็นแบบกดแบบซ้ายขวานะครับ กดในการเลี้ยวนะครับ ให้เราเลือกแบบกดแบบซ้ายขวาครับ ถ้าเป็นแบบ ใช้เซ็นเซอร์ในการเอียงนะครับ ในการเลี้ยวแบบเอียงเอานะครับ มันจะไม่สามารถตั้งค่าได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วให้เลือกเป็นแบบกดซ้ายขวานะครับ เดี๋ยวผมจะลองมา ตั้งดูนะครับ โอเคครับ ก็กด F1 เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็สมมุติว่าผมจะ เลี้ยวซ้ายนะครับ ผมก็จะตั้งเป็น A นะครับ ซ้ายแล้วผมก็จะเลื่อนมาทางนี้นะครับ ส่วนเลี้ยวขวาผมก็จะตั้งเป็น B นะครับ ก็จะเลื่อนมาทางนี้ ส่วน ในตัดนะครับ ผมจะตั้งเป็น spacebar นะครับ แล้วก็เบรกผมจะตั้งเป็น control นะครับ จะเอาไว้ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเราลอง มาเล่นกันดูนะครับ โอเค ก็จะได้แบบนี้นะครับ ประมาณนี้ กดตัดนะครับอ๋อ ก็จะลองมาตั้งกับเกมที่ต้องใช้การสไลด์หรือการใช้นิ้วปัดนะครับ อย่างเช่นพวกเกมแนว วิ่ง อย่างพวก Subway อะไรพวกนี้นะครับ ก็ วิธีก็ กด F1 เหมือนเดิมครับ แล้วก็ เพิ่มสมมติว่าผมจะ ตั้งเป็นพวก ASDW พวกนี้นะครับ ในการ ปัดซ้ายขวาขึ้นลงอย่างนี้นะครับ ก็สมมติผมจะตั้ง A นี่ปัดไปทาง ซ้ายมือนะครับ ก็ให้เรามา ติ๊กตรงนี้นะครับ ตรงที่เป็นจุดสีเขียวตรงนี้นะครับปั๊บ ให้ไอจุดสีเขียว3จุดนี้นะครับ มัน ชี้มาทาง ซ้ายนะครับ และผมก็จะตั้ง ผมจะเอามาไว้ตรง กลางนี้นะครับ ประมาณนี้ แล้วผมก็จะตั้ง D นะครับ แล้วก็ กดสีเขียว กดอีก ทีนะครับ กดไปเรื่อยๆ ให้มันมาอยู่ให้จุด3จุดสีเขียวตรงนี้ให้มันมาอยู่ทางด้านขวามือนะครับ แล้วก็เลื่อนมาตรงนี้นะครับ แล้วก็สไลด์ขึ้นนะครับ ผมก็จะตั้งเป็น W ก็กดเหมือนเดิมครับ แล้วก็ให้จุด3จุด ให้มันขึ้นไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ ลงสไลด์ลงนะครับ ก็ตั้งให้มัน ลงมาแบบนี้ แบบนี้นะครับ เนี่ยก็จะได้ ประมาณนี้นะครับ ก็ลองเล่นดู